ปะ อ้าว
ไม่ได้มา
ฮะ อะไรนะ
โอ้ยมันไม่ได้มานี่หรอ ไม่ได้วิ่งงานหรอ
โอ้หมอตาลนี่
ไม่ได้วิ่งงานที่ไหนบอก
ฮะ
ไม่ไอออนไม่ได้วิ่งงานที่ไหนบอก
ไม่มี
ไม่มีไงเห็นโพสทุกวัน
อุ้ยขึ้นคอกขนมันก็ขนแป๊บเดียวเอง อืม
วิ่งมันแหละได้ตังค์ดีหรอ
ได้อะไรเล่ายางระเบิด <laughs> โอ
ร้ถคันนี้อะไรแต่ยางเนี่ย ยางยับเนี่ย
ยางยับเออ
ยางยับ
โอ้
เห็นโพสมีแต่ยางแตกยางแตก
ใช่
ก็เลยไม่กล้าซื้อของที่ใส่แหละ
มันวิ่งไกล แล้วยางมันต้องเรเดียน
วิ่งไกลก็ไม่ได้ ได้ลงดูอ่ะ
ฮะ
ยางมันร้อนหรอ
ยางมันไม่คือ
อ๋อวิ่งแบกมันนะ
อืม
วิ่งแบกมันวิ่งไกลต้องใส่เรเดียน
ใช่ อันนี้งานเยอะไหมนี่
วิ่งงานไหนงานนี่แหละ
นั่นแหละเยอะไหม
สามแสน
สามแสนคิว ว้า
ฝั่งนู้นด้วย
ฮะ
ฝั่งนู้นด้วย
ฝั่งนู้นด้วย
ตรงเนี้ยขึ้นไปอีกหน่อยก็หินแล้วมีแต่หินน่ะ
อ๋อ
ต้องแยก
หมอตาลต้องแยกเหรอ แล้วไหนรถแยกเขาอยู่ไหน ฮะ
อยู่ข้างบน
อืม แยกเอาหินออกเนี่ยนะ
ไม่รู้แล้วต้องเอาออกไงไม่งั้นจะขุดได้
โอ้
ฝั่งนู้นน่ะหินเยอะ
อืม ดีวิลลอน ไป โอ้ เอา นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหัวสั่นหัวโคลนวู้หัวตาล ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย ลงมาดูอะไร ดูยางเหรอ ไปข้างในว่างก็เข้าไปเลย อ้าวเรียบร้อยเออเอา อ๋อ โอ้ เว้ยสองสี่ไม่ต้องดัน กระชากเลย เออโอ้ หกเอ็มหกศูนย์ รุ่นนี้หัวฉีดทนนะ ตอนนี้ราคาไม่ค่อยแรงด้วยหกแสนกว่าเอง อืม อ้าวเฮ้ย รถเสี่ยตินมาแล้วดินั่น นี่สมบัติย่าครับโอ้ใครขับวะ โอ้มาดูหน่อยใครขับนี่ โอ้ สมบัติย่า ดีครับ โอ้ เอา ขับเองเหรอ
ครับ
ฮะ
เพิ่งขับวันแรกครับ
โอ้หัดขับวะนี่
วันละ วันละสามร้อยห้าสิบครับ
โอ้ยแพงแท้ สามร้อยก็พอแล้ว
สามร้อย
<laughs> สามร้อย อืม
เจตินบอกว่า โอเคตินบอกว่าถ้าขับดีให้อีกสี่ร้อย
โอ้
วันนี้มาลองสามร้อยห้าสิบก่อน
อ๋อ เอาลองดู โอ้ ขับเองเลย เอา ท่อมันขาดหรือเปล่า ใช่ท่อขาดบ่นี่แค่นี้ ต้องแกขับเองเลย เอาลองดูครับ อาชีพเก่า อ้อย อ๋อใหญ่ หินเยอะครับเขื่อนนี้ครับหินเยอะเออ ภาพเสียงคมชัดไหมพี่น้อง โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยจานชายนี่โอ้โห นี่มาเหมือนกันนะจานชาย เขารับรถกี่คันเนาะนี่ น้องมะนาวยังว่างนะน้องมะนาวเดี๋ยวไปเร่งจ้างต่อหน่อย ไม่ได้เที่ยวไม่เป็นไรวิ่งเอาคอนเทนต์ <laughs> โอ้ เจ็ด อี เจ โอ แปด ซี เจ วัน สองร้อยห้าแรงนะแค่นี้ ปราสาทเชียงกง
รถมาเต็มมาเต็มรถ
ฮะ
รถจมแล้วน่ะ จมจม จมข้างทางนั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รถจม
มา ฮะ โอ้สับสองเลยเออ อะไรนะ
ได้เยอะยัง
อะไรได้เยอะ
ได้ถ้าได้เยอะแล้วต้องรีบไปโหลด พอโหลดตรงนี้ไม่ได้
โอ้ ไม่เป็นไรสายดอง <laughs> ได้กี่เที่ยวแล้ว
ไม่รู้แล้วมั้ง ได้อยู่แบงค์ยี่สิบแล้วมั้ง
ฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
แค่นั้นแหละ
วันละยี่สิบ โอ้ยมันจะคุ้มไหมนี่
นะ
มันจะคุ้มไหมวันละยี่สิบนี่
รถมันไม่ค่อยแรง
อ๋อ
แล้วมันต้องเอาไปทำหัวฉีดใหม่
ไปวะเดี๋ยวพาไป
ไปไหนอ่ะ
เสียจู
จะฟรีไหมล่ะ
<laughs> โอ้หาแต่ของฟรีไป เอาถอยไป จานชาย ทีน่าจะติดคิวครับ ดีวิลลอนนะครับความไวสู้โกเบยังไม่ได้นะ โกเบจะไวกว่านะ แต่อาศัยบุกหยีใหญ่นะ โกเบแค่อะไร ศูนย์จุดเก้าสาม ตัวนี้หนึ่งคิวนะ โอ้ย โอ้ เอาหัวฉีดไปล้าง เอายังไงนี่ ตัวนี้มันก็คือดูซานนั่นแหละครับดูซาน แค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบริษัทหรือเปล่า โอ้ไป อ๋อ รถรอ บ้านกรวด เห็นว่างานนี้ต้องเอ่อเขาว่ามีการแยกหินด้วยนะแยกออกครับเพราะว่าระดับไม่ได้ครับ โอ้โหรถเงียบไปเลยน่าจะรอเทอ่ะ เอาเดี๋ยวไปดูที่เทกันหน่อยนะ นี่ รถแบบโล่งๆไปเลยหายไปเลยเนี่ยดู นี่เพิ่งจะมาครับ โอ้ย ท่อหลังเหมือนไม่ออกเลยเหมือนไปออกไอ้ท่อนั่นนะท่อกรวยอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปชมที่เทหน่อย ปุกกีนี่โคตรต่างกันเลยกับโกเบ โอ้ ยางไก่ยางไก่ น่าจะ ซีนหมวกวาวรั่ว ทำเที่ยวหน่อยทำเที่ยวหน่อยลูกแม่ โอเคครับเดี๋ยว bye bye กับคันนี้นะ เสียเกาะครับ รถโอเคยัง ไป ว้า ฝุ่นตลบอบอวนเลย ไปทำหัวฉีดเสียจูมาก็หมดไปสามพันนะคันนี้ ราคาถือว่าไม่แรงนะ อืม เจอกันใหม่ครับ